สวัสดียามดึกอีกแล้วนะคะทุกคน บี้ว่าทุกคนชอบ Random Reading มากกว่า Pick a Card แน่เลย เพราะขนาดแบบบี้พยายามทำ Pick a Card แล้ว ก็ยังแบบดู Random Reading มากกว่า <coughs> ถ้าใครที่เข้ามาดูนะคะ คือ Random Reading เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะเป็นเรื่องราวของคนเดิมๆ <laughs> บี้ว่านะ ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาดูพลังงานจะคล้ายๆกันเนาะ เราจะทำหัวข้ออะไรกันดีนะ วันนี้จะทำหัวข้อ เขาคิดถึงเราไหม ประมาณนี้ดีกว่านะคะ ต้นคลิปอาจจะเปลี่ยนคำพูดนะคะ <laughs> แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากสั่งน้ำมันเสน่ห์นะคะ น้ำมันเสน่ห์ของออบาร์บี้เองของบาร์บี้เองนะคะ แล้วก็เพนดูรัมนะคะ นี่บี้ไม่ค่อยได้แขวนเพนดูรัมเลยหลังจากที่ไม่สบายเนาะ มีหวังว่าอาทิตย์หน้าอาจจะแบบได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะ ใครอยากสั่งเสริมเสน่ห์นะคะ ทั้ง3อย่างนี้ก็แอดไลน์มาได้ หรืออยากลงคลาสยาเสน่ห์ก็ได้นะคะ ส่วนคลาสราคาพิเศษนะคะ คือคลาสล้างแค้นแฟนเก่า ใครที่อยากให้แฟนเก่าเสียดาย รู้สึกผิดที่แบบเลิกกับเราไปอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้แบบไปล้างแค้นไปฆ่าเขาอะไรอย่างงี้นะ แต่แค่ทำให้เขาแบบรู้สึกแบบรู้สึกว่าแบบเราอ่ะดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอยากจะกลับมาขอคืนดีเรานะคะ สิ่งนี้ที่พี่ใช้เนี่ย การันตีผล3อย่างก็คือ1คือแฟนจะรู้สึกเสียใจ <laughs> ที่ทิ้งเราไปรู้สึกผิดรู้สึกเสียดาย2คืออยากกลับมาแล้วก็ขอกลับมาคืนดีเองนะคะ ก็ตามมาราวีเราอาจจะแบบรำคาญนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนแล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ราคาพิเศษราคาไม่ถึงพันจาก 6,900 เนาะ ส่วนคลาสอื่นนะคะ มาสอบถามกันได้ทีหลังเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะทุกคน เขาคิดถึงเราไหม ขอพลังงาน energy หน่อยค่ะ ถ้าอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบพื้นดวงนะคะ แอดไลน์มาในช่อง description นะคะ ช่องอธิบายนะ บางครั้งคอมเมนต์ไม่ขึ้น บี้ไม่รู้ว่า YouTube เป็นอะไรช่วงนี้เนาะ เข้ามาดูในช่อง description นะคะ @barbiechisa นะคะ ดูในช่องอธิบายนะคะ หรือคลิปเก่าๆของบี้ก็ได้เนาะ แอดไลน์มานะ ตามนั้นนะ บางทีไลน์อาจจะไม่ขึ้นนะคะ ปรึกษาส่วนตัวได้เด้อ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะ เห่าจังเลยเนี่ย <laughs> เขาคิดถึงเราไหม เสียงจะแบบเซ็กซี่ไม่ได้เป็นเหมือนนกแก้วเหมือนแต่ก่อนนะคะ เอาใหม่ เดี๋ยวตั้งพลังงานใหม่ โทษที มาค่ะ โอ้โห Queen of Pentacles ใบแรกก็รู้เลยนะคะ ใบแรกก็ได้คำตอบเลยนะ วันนี้พี่ได้เพลงใหม่มาทุกคน โอ้คิดถึงแน่นอนค่ะ confirm 100% คุณมาถามถึงคนเก่าคนที่จบกันไปแล้วไหม แต่เขาก็ไม่ได้แบบทักมานะ เหมือนเขากำลังแบบชั่งใจอยู่อะค่ะ <coughs> เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบุคลิกของคุณกันนะคะ ว่าใช่ในสิ่งที่เขานึกถึงหรือเปล่า คุณมีลักษณะคล้ายๆเหมือน Queen of Swords นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนที่ ดูเก่งนะคะ แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นแฟนเก่าของคุณ นะคะคุณเป็นคนที่แบบว่ายืนได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์ เวลาที่คุณมีความสัมพันธ์เนี่ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่ดีลยากอยู่พอสมควรนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบไม่ยอมคน คือแบบถ้าเธอนอกใจฉัน ฉันจะเลิกกับเธอเลยนะ อะไรแบบเนี้ย คือแบบฉันจะไม่ยอมแบบตกไปเป็นเมียน้อยใครอย่างแน่นอน <laughs> อะไรแบบเนี้ย หรือฉันจะไม่ยอมเป็นกิ๊ก ฉันไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใคร คือไม่ได้เป็นคนที่แบบ อลุ้มอล่วยนะคะ ดูเป็นคนที่แบบฉันก็เห็นคุณค่าของตัวเอง คือเธออย่ามาทำกับฉันแบบนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย <coughs> พี่รู้สึกว่า คุณคนนี้เขาค่อนข้างเกรงใจคุณนะ เหมือนเขาแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแบบทำหักหาน้ำใจของคุณน่ะ หรือว่าคือเขาก็กลัวว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดแบบเขาเข้าใกล้คุณมากกว่านี้เนี่ย มันอาจจะทำ หรือเขาทักคุณไปอะไรแบบเนี้ย คือคุณจะแบบตั้งดาบใส่เขาหรือเปล่า หรือคุณจะแบบ ยังไง เพราะว่าคุณก็เป็นสายตรงๆอยู่แล้วนะ เท่าที่พี่เห็นนะคะ คือถ้าคุณแบบพูดอะไรตรงๆ คุณก็จะเป็นคนแบบตรงๆเลย ไม่ได้แบบอ้อมค้อม ไม่ได้เป็นคนที่ เดายากอะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ดูเป็นคนที่แบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ดูเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองแบบรู้สึกอะไรประมาณนี้ ไม่ได้แบบเก็บอารมณ์ความรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาเองก็อาจจะมีความกลัวว่า คุณจะแบบฟันหัวเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเขาแบบ พูดว่าเขาคิดถึงคุณ หรือถ้าคุณจบกันไม่สวยหรืออะไรแบบนี้ แต่เขาคิดถึงในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจ ความเป็นคนที่มี passion ในเรื่องของการทำงานของคุณ เป็นคนที่เก่งนะคะ <coughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือผู้หญิงเก่งเลยแหละ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ตามนั้นนะคะ ประมาณนั้น แต่ไม่เห็นไพ่เป็นไพ่ผู้หญิงไง เขาก็คิดถึงคุณนะ แต่มันเป็นความรู้สึกแบบ อารมณ์แบบลึกๆในใจอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ แบบไม่ได้แบบแสดงออกอะไรขนาดนั้นเนาะ เหมือนเขาไม่ค่อยกล้าแสดงออกกับคุณน่ะ นะคะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าเอาขยี้แบบ ขยี้โจ่งแจ้งเลยว่าเขาคิดถึงเราไหม <coughs> เขาคิดถึงเราแต่คือแบบ คือเขาไม่ได้นึกถึงในเรื่องของการแบบ มีสถานะกับเรานะคะ คือเขาไม่ได้แบบ มี่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะตอนนี้นะ คือถ้าจะให้แบบ เขา เหมือนเขาบางทีเขาอาจจะแต่งงานแล้ว คือถ้าจะให้เขาหย่าไปหรือว่าจะให้เขาแบบ ตัดสินใจที่จะเลือกเนี่ย มี่รู้สึกว่าเขาเลือกความถูกต้องหรือเลือกครอบครัวของเขาอยู่ตอนนี้ แต่คือเขาก็ไม่เคยที่จะเอาคุณออกจากความรู้สึกหรือออกจากหัวใจออกจากหัวได้เลยนะคะ ทั้งที่แบบเขาเองก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ จบไปก็นานห่างกันก็ไกล แต่ใจทำไมยังรัก และคิดทุกวันว่าอยากย้อนไปทำอะไรดีๆให้เธอ ชื่อเพลงว่ารู้ตัวช้านะคะ ของโจป๊อปลองไปฟังดูนะคะ คือเหมือนอารมณ์เพลงนั้นเลยอะลองไปฟังนะ คือเหมือนแบบเราเรื่องของเรามันก็จบแบบจบไปนานมากแล้วอะแต่ทำไมถึงแบบ ยังรู้สึกเหมือนตรงกับเพลงเลย <coughs> รู้สึกแบบ เอ้ยทำไมแบบยังรักอยู่ ยังแบบ ห่วงหา ยังนึกถึง energy ความสดใส ความน่ารักของคุณ ยังรู้สึกรักคนคนนี้อยู่อะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ คือคุณเคยเป็นไหมอะแบบ บี้ว่าคนคนหนึ่งในชีวิตอะ เราที่เข้ามาเนาะ มันมีความทรงจำอะมนุษย์ก็คือเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอะมีความทรงจำมีอะไร คือแบบ มันก็ต้องมีคนคนหนึ่งอยู่แล้วอะที่แบบอยู่ในใจของเราอะไรประมาณเนี้ย <coughs> อย่างเช่นตัวเขาเองเนี่ย ไม่ว่าเขาเองก็ ค่อนข้างที่จะแบบ มีคุณอยู่ในใจอะนึกถึงคุณหรือว่าคิดถึงคุณว่าแบบเฮ้ยเราก็เลิกกันไปนานแล้ว แต่ทำไมแบบอีกเพลงหนึ่งนะคะมันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไป แต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที นะคะ คือแบบ ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบ มันยังนึกถึงคิดถึงอะ นั่นแหละมันก็เลยแบบ มันเอาออกจากหัวไม่ได้อะทั้งที่แบบมันก็จบไปนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ จบไปนานแล้วนะเว้ยทำไมยังคิดถึงอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้แบบจะ take action อะไรแค่สงสัยตัวเองว่ามันคืออะไร แบบ what happened แบบ what's wrong with me เพราะว่า แบบคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาเยอะเป็นคนที่แบบ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะงงป่ะวิว่าหลายๆคนอะเคยเป็นอารมณ์แบบปกติแล้วเวลาที่เราเลิกกับแฟนเก่าอะเราจะแบบเราจะตัดทุกคนออกจากเราจะตัดง่ายเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ทำไมกับคนคนนี้เนี่ย มันตัดยากอะมันยังห่วงอะมันยังรู้สึกนะคะประมาณนี้ เขาก็ไม่ได้แบบมีสถานะอะไรกับคุณแล้วนะ แล้วบี้ก็มองว่าถ้าเขาสานความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยน่าจะเป็นรักสามเศร้า นั่นหมายถึงว่า เขาอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าคุณอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว อย่างที่บอกค่ะ เขากับคุณเนี่ยไม่ได้มีสถานะต่อกันแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงไปแล้ว แต่ทำไมยังนึกถึงยังคิดถึง แล้วก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ เหมือนแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่เลิกกันมาเนี่ย บี้รู้สึกว่ามันมีการตัดสินใจที่ดีแล้ว แต่แบบ มันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนกับว่า ทำไมถึงแบบ ปกติแล้วอะ บี้รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบเวลาทิ้งใครก็คือทิ้ง อย่างง่ายดายอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้แบบ มีความ เผื่อใจอะ เวลาแบบทิ้งใครอะไรประมาณเนี้ย แต่ทำไมถึงแบบกับคนคนนี้มันถึงแบบรู้สึกว่าแบบ มันคิดถึงจังวะ อะไรอย่างเงี้ย งงไหม มันต้องเคยเกิดกับทุกๆคนอะ เวลาที่เราแบบกับคนอื่นนะเรา อย่างบี้อะ บี้เคยเป็นนะ มีคนคนหนึ่งที่แบบไม่ว่าจะทำผิดอะไรอะ เราให้อภัยเขาได้เสมอเลย ทั้งๆที่ความผิดนั้นอะ มันเป็นความผิดที่ร้ายแรง แล้วก็เผลอๆนะ ไม่เคยมีใครทำผิดขนาดนั้นกับเรามาก่อน แต่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยโกรธคนคนนี้เลยอย่างเงี้ย แต่กับคนอื่นที่เขาแบบ nice กว่านี้ ที่เขาดีกับเรามากกว่าคนคนนี้อะ เรากลับกลายเป็นแบบเคยโกรธเขาอะไรใดๆอะของเราอะ <laughs> อันนี้ก็งงตัวเองเหมือนกัน แต่เราก็เคยเป็นโมเมนต์นี้เหมือนกันนะ <coughs> เขาจะทำอะไร เขาจะ take action อะไรไหมคะ ไม่อะ เพราะว่าคุณกับเขาอะ มันน่าจะแบบ มันยืนกรานเลยอะว่าแบบมันมีสถานะต่อกันไม่ได้ แล้วเขาเองก็แบบมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็แบบ คือแบบเขาก็ต้องเลือกความถูกต้องอะไรแบบเนี้ย แต่คือคุณคือแบบแฟนเก่าคนโปรดของเขาแน่ๆเลยอะ บี้ว่านะ คือ เขาจะทำอะไรไหมเนี่ย บี้ว่าเขาไม่ทำนะคะ แต่เขาก็แบบไม่เคยหยุดที่จะคิดถึงคุณเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงบี้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกันพอสมควร คือหมายถึงว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบคิดถึงคุณมากๆ แต่เขาเลือกที่จะนิ่งมากๆเช่นกัน คือหมายถึงว่าแบบเขาคิดถึงคุณมากนะ แต่เขาก็นิ่งมากๆเช่นกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบแสดงออกในสิ่งที่แบบตัวเองรู้สึก 100% อะไรประมาณเนี้ยกับตัวคุณ ก็คือเลือกที่จะนิ่ง แล้วก็อาจจะแบบ คิดถึงนะ แต่แบบ เหมือนแบบอารมณ์แบบพูดในใจ เพลงพูดในใจนี่คือบ่อยมากเลยนะสำหรับช่องบี้เนี่ย อยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอ <laughs> โอ๊ย นี่เบื่อตัวเองจริงๆเลย เมื่อไหร่จะหายไอ และยังคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพูดแค่ในใจดีกว่า เพราะว่าด้วยสถานะอะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีมันอาจจะอยู่ในสถานะที่มันพูดไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ นะ เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้าง ก็คือเขาคิดถึงแหละ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ว่าแบบ เขาไม่ได้เลือกที่จะแบบแสดงออก มากมายอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงเพลงอีกเพลงหนึ่ง เพลงเยอะมาก บางครั้งเวลาที่บี้แบบดูดวงแบบไม่ค่อยแบบละเอียดมาก ก็จะแบบใช้เพลงในการสื่อสาร ชื่อเพลงคำถามโง่ๆค่ะ ของพี่บอย เลยได้เกิดคำถามโง่ๆติดบนเรื่องที่ซ่อนในใจ คือเหมือนมันมีร้อยคำ คำพูดที่เขาอยากจะพูดกับคุณน่ะ แต่เขาไม่เลือกที่จะพูดออกไป เขาเลือกที่จะเก็บเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย คือมันคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เกิดมาเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่เนาะ การแสดงออกความรักก็ไม่เหมือนกัน บางคนน่ะ ด้วยความที่มีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ มันก็เลยแบบ ยากที่จะแสดงออกอะ งงป่ะ เหมือนแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ คำว่ารักมันจุกคออะ <laughs> คือเหมือนแบบ อย่างตัวบี้อย่างเงี้ย บี้จะเป็นคนที่แบบ ถ้ารู้สึกกับใครก็คือจะพูดตรงๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกอึดอัด ในการที่เราแบบไม่พูดออกมา เราจะรู้สึกแบบ เอ้ย มันจะมาเสียดายทีหลังไหม อะไรประมาณเนี้ย แต่กับคนบางคนน่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ เราไม่ชอบอะ กลัวแบบ กลัวเฟล กลัวเสียศักดิ์ศรี อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่เลือกที่จะแสดงออกด้วย อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเหมือนแบบนี่รู้สึกว่าคุณกับเขาก็เหมือนห่างๆกันไป แล้วก็อาจจะมีติดต่อสื่อสารกันบ้าง ด้วยเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมอะ คุณกับเขาอาจจะเป็น friend zone เป็นเพื่อนกันน่ะนะคะ ในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของแบบ ความล้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ย บี้ว่าอาจจะติดต่อกันเรื่องงาน เรื่องจิปาถะสบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง ลองไปฟังเพลงคำถามโง่ๆนะ อันนี้ตรงมากนะคะ คือเหมือนมันมีร้อยพันคำพูดที่เขาอยากจะพูดกับคุณ แต่เขาก็ต้องแบบคีประยะห่างระยะความสัมพันธ์ออกมาเพื่อมันแบบรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาก็ต้องแบบวางตัวอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ลองดูนะคะว่าสิ่งที่พี่อ่านไปเนี่ยมันตรงกับ energy ของคุณหรือเปล่า แต่ถ้าแบบไม่มั่นใจจริงๆก็มาปรึกษาส่วนตัวได้นะคะ จะได้แบบ confirm เป็นดวงของคุณ 100% ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูราศีลัคนาอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีสิงห์ ราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีมังกร ลัคนามังกร มีนสิงห์กันมังกรนะคะ มาดู Romance Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก <coughs> บี้รู้สึกว่าทุกคนอย่าไปเศร้าไปเนาะ เพราะว่าคนเรามันมีจังหวะชีวิตอะค่ะทุกคน Chemistry นะคะ Playfulness Heart to heart conversations เห็นไหม คุณกับเขายังมีเคมีที่มันตรงกันอยู่นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า separations เหมือนคล้ายๆเรื่องราว soulmate เลยอะ romantic feeling คุณกับเขาอยู่ในช่วง separation นะคะ ก็คือช่วงที่แบบ ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารอะไรกันนะคะ แต่ว่าจริงๆลึกๆคนสองคนเนี่ยยังมีเคมีที่ตรงกันอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างปล่อยให้ทั้งฝ่ายเนี่ยเป็นอิสระต่อกัน แต่ทีเนี้ยมันเปรียบเสมือนคนสองคนที่ต่อให้ร่างกายไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าหัวใจมันเชื่อมโยงกันได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้พูดไม่มีการพูดคุยหรือว่าการสื่อสารออกมาตรงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันขาดในเรื่องของ heart to heart conversation หรือว่าการเปิดใจพูดคุยกันตรงๆเลยว่า เอ๊ะ เธอรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกยังไง มันยังมีความกักกักอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ ข้อความนะคะ เขาอยากกับคุณนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกัน ใจเย็นๆ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอเห็นไหม ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอนะ ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหมนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์แบบ <coughs> ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน แล้วก็มีคำถามเหมือนแบบ มันจะมีเซนส์อยู่ในใจว่าแบบ เอ๊ะ ฉันคิดถึงเธอนะ แล้วเธออะแบบคิดถึงฉันบ้างไหมอะไรเงี้ย แบบไอความรู้สึกเนี้ยที่มันรู้สึกแปลกๆเนี่ย หรือความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้สึกว่าลึกๆอะคนสองคนมันต้องมีความแบบแอบเข้าข้างตัวเองลึกๆว่าแบบ เฮ้ย ฉันคิดถึงเธอ เธอต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลย อะไรประมาณเนี้ย มันน่าจะมีประมาณนี้อยู่ แล้วทีนี้แบบ เขาก็จะมีคำถามในใจว่าแบบ เออ แล้วเธออะคิดถึงฉันอย่างที่ฉันคิดถึงเธอบ้างหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย คือมันก็เลยแบบเหมือนคาใจอะว่าแบบ เออ แล้วสรุปเธอคิดถึงฉันปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบพอด้วยความที่มันไม่ได้แบบพูดกันออกมาตรงๆอะเหมือนแบบสื่อสารกันทางจิตวิญญาณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนมีเซนส์ว่าแบบเอ้ยคนคนนี้ก็ต้องคิดแบบนี้แน่เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้นี่คือสิ่งที่บี้สัมผัสได้เนาะ คิดถึงกันทางจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะคะ ถ้าใครคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์นะคะ ถ้าอยากให้เขาคิดถึงก็ขอให้คลิปนี้เป็นของเรา แต่บี้ไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์เนี่ยมันคอมเมนต์ได้หรือเปล่านะคะ แล้วใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวอยากซื้อของหรืออยากดูดวงอยากอะไรอย่างเงี้ย อยากเรียนคลาสนะคะ ก็แอดไลน์มา <coughs> ในช่อง description นะคะ ก็จะมีน้ำมันนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็เพนดูลัมเนาะ ถ้าใครอยากสั่งนะคะ ก็สั่งได้เลยนะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ